ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับก็มีแอปหาเงินฟรีมาแนะนำนะครับผมถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมเป็นแอปใหม่นะครับที่จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรีกันนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย True Money Wallet ฟรีอยู่แล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่ขั้นตอนการสมัครการใช้งานและก็รวมไปถึงการถอนเงินนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยทำเงินได้ตั้งแต่ขั้นต่ำสิบบาทนะครับสูงสุดอยู่ที่ห้าร้อยบาทเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมอ่าโอเคนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะต้องไปดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนนะครับผมแอปนี้ก็เป็นแอปฟรีนะครับมีชื่อว่า Hisee นะครับผมอ่าไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าเนาะสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับที่ Play Store นะครับเล่นได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับผมหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับผมสามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมพอเราติดตั้งแล้วก็เปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของขั้นตอนการเข้าสู่ระบบหรือว่าการสมัครของแอปนั่นเองนะครับสามารถกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะครับผมการสมัครนะครับก็กดเข้าสู่ระบบเพื่อรับนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับผมมากดเข้าไปได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยทางแอปนะครับเขาก็จะแนะนำนะครับช่องทางการสมัครนะครับจะเป็นในส่วนของ Facebook หรือว่า Google นะครับ Google เนี่ยก็คือการใช้อีเมลในการสมัครนะครับเราก็สมัครตามช่องทางที่เราสะดวกในการเข้าสู่ระบบเลยนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นนะครับผมรับสำเร็จนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับเราก็กดกากบาทตรงนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเรากดถอนเนี่ยมันจะไปสู่หน้าตาการถอนเงินนะครับขั้นตอนต่อไปในการทำนะครับผมด้านล่างเนี่ยมันมีทั้งหมดสามเมนูนะครับมีหน้าหลักมีโบนัสและก็มีของฉันนะครับก็ให้เรานะครับผมกดไปที่คำว่าโบนัสนะครับในส่วนของเมนูที่สองนะครับจากนั้นเนี่ยเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับผมมารับในส่วนของคะแนนนะครับอยู่ที่จำนวน ห้าพัน เหรียญนะครับรวมอันแรกที่เราสมัครไปเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับรวมเป็น สองหมื่น เหรียญสำหรับการสมัครครั้งแรกนะครับก็ให้เรากดไปกรอกนะครับผมกดเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการกรอก ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนนะครับแล้วคุณจะได้รับรางวัลอยู่ที่ ห้าพัน เหรียญทองนะครับสำหรับ ไอ ดี คำเชิญเนี่ยใครที่ยังไม่มีนะครับก็ดูทางด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ สาม อี บี เอ็ม เค เอ็กซ์ นะครับผมก็จะมีภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ที่เป็นตัว K นะครับที่เหลือก็เป็นตัวพิมพ์เล็กนะมีเลขสามตัวเดียวนะครับก็สามารถกรอก ไอ ดี นี้ได้หรือว่าจะดูที่คอมเมนต์ด้านล่างก็ได้นะครับใครที่คอมเมนต์ ไอ ดี ไว้เนี่ยก็สามารถไปดูได้เลยนะครับผมกรอกได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับกรอกของใครก็ได้นะครับผมสำหรับ ไอ ดี ตรงนี้นะครับต่อไปนะครับผมเรามาดูในส่วนของการใช้งานของแอปนี้กันนะครับเราจะทำเงินได้อย่างไรในส่วนของ True Money Wallet นะครับก็ให้เราดูที่หน้าหลักนะครับผมในส่วนของเมนูหน้าหลักนะครับจากที่ผมดูในส่วนของแอปนี้แล้วนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมการใช้งานเนี่ยจะเป็นรูปแบบการอ่านข่าวนะครับผมเป็นการดูข่าวนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เคยเล่นแอปแนวนี้มานะครับผมก็น่าจะพอใช้งานเป็นนะครับวิธีการทำนะครับผมสังเกตนะครับว่ามันมีเหรียญสีทองอยู่นะครับผมตรงนี้เราสามารถกดรับเหรียญตรงนี้ได้นะครับเป็นคะแนนนะกดรับได้เลยนะครับนี่ครับพอเรากดรับแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับผมก็เราเนี่ยจะได้รับคะแนนตามที่มันขึ้นเลยนะครับหนึ่งร้อย สี่สิบ เหรียญทองนะครับแต่ถ้าว่าเราอยากรับเพิ่มนะครับก็คือการดูวิดีโอรับคูณสองได้นะครับถ้าเราจะดูเนาะอันนี้ผมยังไม่ดูแล้วกันนะครับกดรับไปก่อนนะครับผมวิธีการเล่นนะครับอันนี้เป็นวิธีการเล่นขั้นตอนแรกนะเรากดรับหมดทุกเหรียญเลยก็ได้นะครับผมทั้งหมดสี่เหรียญทองเนาะตรงหน้านี้นะครับกดรับไปเลยนะครับผมนี่ฮะพอเรากดรับแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปในส่วนของการดูข่าวหรือว่าอ่านข่าวนั่นเองนะครับสำหรับด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับผมจะมีเหรียญทองอยู่เนาะเราสามารถกดรับได้นะกดเข้าไปปุ๊บนะครับจะเป็นการเช็คอินนะครับสำหรับการเช็คอินตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถกดเช็คอินได้นะครับไปที่เช็คอินนะครับผมการเช็คอินเนี่ยเราจะได้รับคะแนนนะครับผมนี่ครับคะแนนเยอะมากถ้าเราเช็คอินแบบติดต่อกันนะครับทุกวันนะเราจะได้รับคะแนนรวมทั้งหมดในหนึ่งเดือนเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยสิบสอง คะแนนนะครับถ้าเราเช็คอินแค่ตรงหน้านี้นะยังไม่รวมกับภารกิจที่เราทำนะครับผมอ่ะไปที่เช็คอินนะครับผมได้รับมาที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเหรียญทองนะครับผมในส่วนของการเช็คอินเนาะประมาณนี้ย้อนกลับมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลือกข่าวนะครับว่าเราจะเลือกข่าวเกี่ยวกับหัวข้ออะไรนะครับล่าสุดท่องเที่ยวยานยนต์เทคโนโลยีนะครับเราก็สามารถเลือกได้นะอาชญากรรมนะครับผมแฟชั่นนะครับสุขภาพกีฬาเศรษฐกิจการเมืองอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะผมก็จะเลือกเป็นข่าวโรนัลโดแล้วกันเนาะกดเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับผมสังเกตด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับจะมีเหรียญทองอยู่เนาะให้เราทำการเลื่อนหน้าจอนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเหมือนกับการอ่านข่าวนั่นเองพอเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วเนี่ยขีดสีส้มนะครับมันจะทำการวิ่งอ่าวิ่งให้เต็มวงกลมนะครับผมถ้ามันเต็มวงกลมแล้วเนี่ยเราถึงจะได้รับคะแนนนะครับอันนี้บวกคะแนนมาเพิ่มอยู่ที่เก้าสิบห้าคะแนนเนาะนี่ครับบวกมาแล้วนะเราก็อ่านข่าวเดิมก็ได้หรือว่าเราจะทำการอ่านข่าวใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของการอ่านข่าวนั่นเองนะครับผมวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของการอ่านข่าวหรือว่าดูข่าวนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็กดอ่านมาเรื่อยๆนะเห็นไหมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเล่นไปเรื่อยๆอ่านข่าวไปเรื่อยๆได้เลยนะครับต่อไปนะครับในส่วนของเมนูที่สองนะครับสำหรับเมนูที่สองตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับผมเรามาดูกันสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการเช็คอินใช่ไหมครับที่ผมพาไปเช็คอินอันแรกเนาะก็คืออันนี้นะครับผมในส่วนของการเช็คอินนะครับผมเดี๋ยวลองกดดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะกดตรงนี้นะครับผมฝ่าด่านนะครับผมกดเข้าไปนะอ่าโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับให้เรารอโฆษณาตรงนี้หมดก่อนนะครับผมอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับผมรับคะแนนเพิ่มนะครับอันนี้รอเวลาประมาณหนึ่งนาทีนะได้รับมาที่สองร้อยคะแนนนะครับอ่าวิธีการนะครับดูตรงนี้นะครับผมมันจะมีเวลานับถอยหลังเนาะก็รอเวลาตรงนี้หมดนะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของการทำภารกิจอันแรกนะครับต่อไปก็เป็นในส่วนของการลงชื่อเข้าใช้นะครับก็คือการเช็คอินนะครับสามสิบวันเนาะนะครับกดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นการเช็คอินนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นภารกิจนะครับขูดบัตรนะครับผมเป็นบัตรขูดนำโชคนะครับยี่สิบห้าครั้งนะครับแล้วก็กดตรงลูกศรได้เลยนะครับวิธีการเล่นนะครับผมถ้าเราขูดเจอนะครับรูปอันนี้นะครับผมรูปพระอาทิตย์เนาะหกอันนะครับเราจะได้รับจำนวนส องพัน คะแนนเหรียญทองเลยนะครับผมวิธีการเล่นก็นี่เลยนะครับขูดแบบนี้นะครับผมอันนี้ได้มาที่สองร้อยคะแนนนะครับจากนั้นกากบาทปิดไปนะครับแล้วก็ขูดแบบนี้ให้ครบยี่ห้าสิบครั้งนะนะครับผมมันคือไข่ห้าสิบอันนะครับผมตรงนี้นะที่มันเขียนบอกนะครับเห็นไหมห้าสิบอันเลยนะครับถือว่าเยอะมากนะครับก็ลองเล่นดูนะครับประมาณนี้ในส่วนของการทำคะแนนตรงนี้นะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นการชมวิดีโอนะครับผมทั้งหมดห้าครั้งนะครับแล้วก็กดชมวิดีโอได้นะครับเพื่อที่จะรับคะแนนห้าร้อยคะแนนแล้วก็เพชรสามเพชรนะครับต่อไปก็ดูข่าวรับรางวัลสิบครั้งนะครับผมรับไปห้าร้อยแล้วก็อ่าห้าเพชรนะครับตรงนี้ทำได้ทุกวันนะสำหรับภารกิจนะครับลุ้นรางวัลสิบนะครับผมสิบครั้งนะครับผมก็กดเข้าไปลุ้นรางวัลได้เลยนะครับเป็นการหมุนวงล้อนั่นเองนะครับกดจับรางวัลแบบนี้เลยนะครับเล่นไม่ยากนะครับผมได้รับเหรียญคะแนนมาแบบนี้เลยนะครับผมกากบาทปิดไปนะครับนี่คือวิธีการเล่นนะต่อไปนะครับผมก็เป็นในส่วนของระบบการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับเราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผมทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok Instagram นะครับได้หมดทุกช่องทางนะครับอยู่ที่เรานะถ้าเราอยากได้เงินวันละหนึ่งร้อย สองร้อยหรือว่าวันละห้าร้อยบาทต่อหนึ่งวันเนี่ยคุณจะต้องไปเชิญเพื่อนด้วยนะครับการเชิญเพื่อนนะครับก็เป็นช่องทางเดียวที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับคะแนนเร็วขึ้นแล้วก็ได้เงินเยอะขึ้นนั่นเองนะครับอยู่ที่เรานะว่าเราเนี่ยจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนนะครับกดเชิญเพื่อนตอนนี้นะครับผมก็จะมีการคัดลอกเนื้อหาตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ต่อนะครับก็คือการคัดลอกข้อความจะมีลิงก์มีรหัสโค้ดของเรานะครับก็คือการแชร์ลิงก์ไปหน้า Facebook ส่วนตัวหรือว่าการไปโพสต์ในกลุ่มงานออนไลน์ต่างๆนะครับหรือว่าจะเอาลิงก์เนี่ยไปแปะด้านล่างคลิปวิดีโอของ YouTube นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ลองคัดลอกไปเชิญเพื่อนดูได้นะสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับเราจะได้รับคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน คะแนนนะครับทำอย่างไรถึงเราจะได้รับคะแนนเต็มนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับวิธีรับรางวัลนะข้อที่หนึ่งนะครับ แปดพัน คะแนนเนี่ยแชร์ลิงก์กับเพื่อนของคุณนะครับเพื่ออ่าให้เพื่อนเนี่ยดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของเราเราจะได้คะแนนทันทีเลยนะครับเมื่อเพื่อนดาวน์โหลดแล้วก็เพื่อนสมัครนะครับอยู่ที่ แปดพัน คะแนนข้อที่สองนะครับเพื่อนต้องอ่านข่าวเจ็ดนาทีนะครับและอ่านมากกว่าสิบบทความหรือว่าสิบข่าวนะครับเราก็จะได้รับห้าสิบเพชรนะครับผมก็คือในหนึ่งวันนะในหนึ่งวันนะครับข้อที่สามนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน คะแนนเนี่ยเพื่อนจะต้องอ่านข่าวอย่างน้อยสามนาทีนะครับและก็มากกว่าเจ็ดข่าวขึ้นไปนะครับผมสะสมครบแบบสิบวันแบบต่อเนื่องนะรวมสิบวันนะครับเราจะได้รับคะแนนเลยนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน คะแนนนะครับผมตรงนี้คือกฎของการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมเรามาดูในส่วนของอ่าการถอนเงินนะครับก็ให้เรากดตรงคำว่าของฉันนะสำหรับของฉันตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการถอนเงินตรงนี้นะครับผมที่เป็นคะแนนของเราเนาะอันนี้ผมสมัครไปทำแป๊บเดียวนะได้มาที่ หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็จะเป็นการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับเริ่มต้นอยู่ที่สิบบาทนะครับผมในการถอนเงินเนาะถอนเงินสูงสุดนะครับอยู่ที่ห้าร้อยบาทเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองทำเงินดูจากแอปนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนเนาะการถอนเงินขั้นต่ำสิบบาทเนี่ยคุณจะต้องมี คะแนนนะครับหรือว่าเหรียญทองเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่น คะแนนนะครับผม แปดหมื่น บวกเพชรหนึ่งร้อยเพชรในการถอนสิบบาทสูงสุดนะครับก็คือห้าล้านคะแนนในการถอนห้าร้อยบาทเนาะ สองพัน เพชรในการถอนเงินนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการใช้งานแล้วก็การถอนเงินนะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำกันได้นะถ้าใครทำแล้วถอนเงินได้แล้วเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์รีวิวด้านล่างด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ